บอกมาซอยมาโรเด็กหน่อยเพราะว่าเป็นซอยเป็นยูทูบแล้ว ไอ้ไปได้ แต่ละแต่ละจักเป็นมา
ด้วยสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ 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 สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ค่ะ อ้าวใครเนี่ย สวัสดีปีใหม่ค่ะเฮีย สวัสดีปีใหม่ค่ะ
โอ้ยแจ่มมาก
ยืนจะยืนได้
น้องมุกเข้ามา ใส่กันก่อน มาใส่แล้วค่ะเอามาใส่เร็วน้องมุกมาใส่
คุณพระมาพอดีเลย
มาอุ้มใส่
ขอบคุณมากนะครับ
เอาอุ้มผู้นี้แม่
ใส่บาตร เดี๋ยวแป๊บนึง
ใส่ในบาตรเลย เข้ามาเตียง ไปไม่มาก ขึ้นลำมาไปเรื่อย น้องมุกใส่เงินด้วยน้องมุกอย่าเพิ่งไป น้องมุกมาใส่เงินด้วย ใส่แล้ว ใส่แล้ว
โอ้ยเกือบตาย ยังไม่ทันได้นอนป่านนี้
อุ้ยหลวงพี่ปุ๊เต็มแล้วว่าเอาถุงไหมคะ เฮ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสามารถคืนทุนขึ้นได้
สวัสดีปีใหม่จ้าใจจ้า
สองมือแบก
สองมือแบเลยค่ะ
เอาให้ไปรวยให้ไปรวยให้ไปรวย
สาธุ
ให้ไปรวย
อาจารย์ค่ะอาจารย์
ให้รวยให้รวยให้รวย
ให้ไปเดียวยาว ถอยไปได้นะบอกเอาไปไกลๆ779ด้วย
เอาให้ไปรวย เอาให้รวยให้รวยให้รวย รวย เอาให้ไปรวยไป ให้ไปรวย ให้รวยให้ไปรวย
ท่านยังไม่ได้เลยท่านยังไม่ได้
อาจารย์ขอเลขหนึ่ง ไม่รู้อาจารย์ให้เลขมา
ไปให้รวยให้รวยนะ เอาให้รวยให้รวย ไป
เลขอะไรยาย536
ให้ไปรวย รวย ครับให้ไปรวย
โอ้โห
ให้ไปรวยให้ไปรวยนะ
รวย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 
เอาให้ไปรวย
เอามาไปเสียงรวยมาก เอาหนึ่งสองสาม เอาหนึ่งคนเอา